สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยานะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีมาดูกันว่าในเดือนนี้นะคะไพ่มีอะไรจะแนะนำชาวราศีกันย์บ้างนะคะ อขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยากให้เพื่อนๆฟังคำทำนายเพื่อเป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไพ่ใบแรก แปดดาบ The Hangman หนึ่งเหรียญ The Fool Justice The Star ราชินีถือถ้วย ราชินีถือดาบนะคะ ก็อัศวินถือเหรียญ ไพ่สรุปได้หนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่ตัวตนได้แปดดาบ สถานการณ์ตอนนี้เหมือนกับเพื่อนๆ รู้สึกว่ายังหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้นะคะ เหมือนกับมืดแปดด้านอยู่นะคะ พอมาบวกกับ The Hangman นั่นก็เหมือนกับถูกจับแช่แข็งนะคะ เหมือนกับจองจำตัวเองอยู่ในที่ที่หนึ่งนะคะ เหมือนไม่อยากไปไหนนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงใช้ความคิดนะคะ ว่าจะแก้ไขปัญหาต่างๆนี้อย่างไร The Hangman โดนเขาแขวนตัวเองไว้ในถ้ำ แล้วก็หน้าเขายังมองออกไปที่ปากถ้ำนะคะ เขาไม่ได้นิ่งๆแบบไม่คิดอะไรนะคะ ยังคงใช้ความคิดนะคะ ยังมีแสงสว่างอยู่ที่หัวของเขา แล้วก็ในใจของคุณตอนนี้นะคะ Ace of Pentacles นะคะ เอ่อ ตอนนี้สำหรับบางท่านนะ ความรักอาจจะยังคงเป็นภาวะที่ชะงักงัน แล้วก็ยังไม่รู้ที่จะจัดการยังไงนะคะ แต่ว่าอีกไม่นานหรอกนะคะ การที่คุณใช้ความคิดอยู่เนี่ย สักพักหนึ่งคุณจะมีความคิดดีๆเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ Ace of Pentacles ดูสินะคะ ดอกกุหลาบสวยงามมากเลยนะคะ นั่นก็แสดงว่าอีกไม่นานคุณจะมีความคิดดีๆ คุณจะสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ และอีกความหมายหนึ่งก็คือนะ ในเดือนนี้นะคะ บางท่าน บางท่านอาจจะได้พบเจอกับชาวธาตุดินนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆที่ดีทีเดียวนะคะ แต่มันจะมีเหตุผลหนึ่งที่ ถ้าเราอยากจะรู้จักกับเขานะคะ แต่ว่าเราไม่ยอมออกจากดาบนี้ออกไปนะคะ เรายังคงปล่อยให้ดาบทิ่มแทงหัวใจ นะคะ มีแต่ดอกไม้จะบอบช้ำเปล่าๆนะคะ มีแต่ มันจะเสียเวลาไปเปล่าๆ ถ้าเรามัวนิ่งเฉยนะคะ ให้ เดินเข้าไปหาอยากได้อะไรให้ เดินเข้าไปนะคะ อชอบเขานะคะ มอบสิ่งดีๆ มอบของขวัญ มอบอดอกกุหลาบให้เขา ดอก ขนมนะคะ เพื่อเป็นสิ่งแทนใจนะคะ ให้เขารู้ว่าเรามีมิตรภาพที่ดีต่อเขานะ นะคะ แบบนี้ไพ่ใบต่อมา The Fool นะคะ สำหรับเพื่อนๆ ที่กำลัง มีคนคนนั้นอยู่ในใจนะคะ คนในใจของเพื่อนๆเนี่ย สำหรับบางท่านนะคะ The Fool ก็คือ ถ้าถามว่าเขาพร้อม ที่จะ ใช้คำว่าแฟนไหมนะคะ เขาบอกเลยว่าเขายังไม่พร้อมนะคะ แล้วก็ The Fool มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆนะ อย่างที่บอกว่ามันมีหนึ่ง หนึ่ง Pentacle นะคะ หนึ่งเหรียญ นั่นก็แสดงว่า มันมาย้ำเตือนว่า มันเป็นการเริ่มต้นได้พบเจอกับคนใหม่ๆนะคะ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณต้องกล้าคุยกับเขานะ ไม่ใช่ว่าคุณนั่งรอ คุณ นอนห้อย คุณห้อยหัวอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าอยากได้ นะคะ เข้าถ้ำเสืออยากได้ ตัวเสือก็ต้องกล้านะคะ The Fool นะคะ แต่ว่าคนคนนี้นะนะคะ คนคนนี้ คนที่คุณจะได้เจอในเดือนเมษายนนี้นะคะ เรียกว่า พูดคุยกันเป็นแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ ไพ่ใบตอน ไพ่ใบต่อมา Justice นะคะ มันอยู่ในช่วงเวลานะคะ ที่เพื่อนๆ ตัดสินใจนะคะ The Hangman ก็ตัดสินใจเช่นกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ เพื่อนๆใช้ความคิดค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะคะ บางท่านอาจจะกำลังคุยอยู่กับ ชาวราศีตุลก็ได้นะคะ Justice คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีตุล อาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้ที่เพื่อนๆกำลัง คุยอยู่หรือ คนรอบๆข้างเพื่อนๆก็เหมือนกันนะคะ คุณกำลังใช้ความคิด เขาก็กำลังใช้ความคิดเช่นเดียวกันนะคะ ว่าคุณจะ เอ่อ เอายังไงกับเขานะคะ อืม บางครั้งเขาก็ลังเลใจ เพราะว่าอะไรเอ่ย คุณนิ่งเหลือเกินนะคะ แฮงแมนนิ่งไม่ทำอะไรเลย เอ่อ ปล่อยตัวเองให้จมอยู่กับ กับความทุกข์ความเจ็บปวดแบบนี้ อยากให้ เอ่อ บางท่านเนี่ย แปดดาบเนี่ยมันเป็น เป็นความคิดความเครียด แล้วบวกกับแฮงแมนเนี่ย เอ่อ อันนี้เป็นความคิดความเครียดที่ค่อนข้างน่ากลัว เพราะว่า <coughs> มันเป็นความคิดมากจนเกินไปนะคะ ไพ่ใบต่อมา The Star มาบอกเพื่อนๆว่าให้เพื่อนๆปล่อยวางนะ สงบจิตสงบใจเหมือนสายน้ำเย็นนะคะ เอ่อ ออกไป ออกไปเที่ยว ออกไปปล่อยผ่อนคลาย ให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายบ้างนะคะ เหมือนผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่เหมือนเธอกำลังใช้เวลานะคะ แห่งความสุขอยู่นะคะ ดูเธอไม่มีความคิดความเครียดอะไรนะคะ บรรยากาศรอบๆตัวเธอก็ช่างดูแล้วเย็นสบายตาซะเหลือเกินนะคะ The Star คือความหวัง ขอให้เพื่อนๆยังมีความหวัง มีความกล้า ในสิ่งที่คิดนะคะ แล้วมันจะสำเร็จ แต่ถ้าหากเราอยู่นิ่งๆนะคะ แล้วเขาจะรู้ไหมว่าเราคิดอย่างไร ไม่รู้นะคะ ไม่รู้นะคะ เว้นแต่เดี๋ยวว่า เราต้องกระทำนะคะ เราต้องมอบสิ่งดีๆให้กับเขา เห็นไหมคะ มือถือดอกกุหลาบ ขาดอย่างเดียวค่ะ เดินไปหาเขาค่ะ หรือฝากคนไปให้ค่ะ นะคะ ไพ่ใบต่อมา Prince of Chalice นะคะ Prince of Chalice มาบอกว่า ถ้าเราชอบเขานะคะ ก็เริ่มต้น เริ่มต้นคุย ส่งข้อความไปก็ได้ค่ะ นะคะ ส่งข้อความไปก็ได้นะ เป็นการ หรือฝากแม่สื่อไปก็ได้นะคะ ฝากเพื่อนร่วมงาน ฝากคนรู้จักไปบอกเขา ไปถามไถ่เขาว่าเขาเป็นคนยังไง ชอบอะไรยังไงนะคะ ไปสืบ ทีนี้ ไปต่อมา Queen of Swords มือหนึ่งถือหัว มือหนึ่งถือดาบนะคะ เหมือนกับเพิ่งฟันคอคนมา คนคนนี้ท่าทางที่จะค่อนข้างที่จะอารมณ์ อารมณ์ร้อนเลยทีเดียว Queen of Swords ก็คือใครเอ่ย สาวชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะคะ ไม่ใช่ชาวราเอ่อไม่ได้กำลังคุยอยู่กับ ชาว เมถุนตุลกุมก็บอกว่าถ้าสมมุติคุณ กำลัง เป็นเหมือนดังในภาพเช่นใช้ อารมณ์มากกว่าเหตุผล ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ลด เดือนเมษามันเป็นเดือนที่ร้อนอยู่แล้วเนาะ ถ้าหากเรายิ่งใช้อารมณ์นะคะทุกอย่างมันก็จะ ไม่เป็นไปตามเป้าเนาะ เราใช้เหตุผลดีกว่ามีอะไรค่อยพูดค่อยจากันดีกว่านะคะแล้วก็ อย่างที่บอกว่า Princess of Chalice มันเป็นอะไรที่เพิ่งเริ่มต้นพูดคุยกัน นะคะชอบเขาค่อยๆส่ง ส่งเมสเสจไปให้เขาส่งข้อความไปให้เขานะคะ แต่ว่า อ่า อย่าไปเลียนแบบ Queen of Swords เลยนะคะ ที่อารมณ์เขาค่อนข้างที่จะโมโหร้ายแบบนี้นะคะ อืม อืมเดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวนี้คนที่เข้ามาดูนะคะไม่ได้มี แค่ผู้หญิงแล้วนะ ผู้ชายก็เข้ามาดูไพ่ดังนั้นคุณผู้ชายที่เข้ามาดูไพ่นะคะ บางท่านอาจจะได้เจอกับ Queen of Swords นะคะก็คือสาวชาวธาตุลม คุณอาจจะงงได้ว่าเขา เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ บางครั้งปรับตัวตามแทบไม่ทันนะ ก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปถ้าคุณชอบเขาจริงๆนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Nine of Pentacles นะคะก็คืออัศวินชาวธาตุดินนะคะพฤษภ กันและมังกรนะคะ ที่จะเข้ามาในเดือนนี้นะ และเขาเป็นคนที่ อยู่ในหัวใจของคุณ คนที่คุณอยากจะมอบความรักให้ก็ได้เช่นกันนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Ace of Chalice ก็คือหนึ่งถ้วยนะคะ ไพ่บอกว่า ลุยเลยค่ะ มันจะเป็นผลดีมากกว่าผลเสียนะ บวกกับ The Fool นะคะมันเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีนะคะ แม้ว่านะคะไพ่ใบแรกแปดดาบ มันจะดูน่ากลัว นะคะแต่ก็ไม่ต้องกลัวอย่างที่บอกว่ามันเป็นการอ่านโดยรวม นะคะ คนไหนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว ก็อ่านก็ฟังฟังผ่านๆไปนะคะ ส่วนใคร อืม อย่างที่บอกว่าไพ่อะเขาจะ อ่า พูดถึงคนที่เขามีความทุกข์นะคะ กลุ่ม กลุ่มคนที่เป็น ที่มีความทุกข์ซะ ซะส่วนใหญ่นะคะ คนที่ดีอยู่แล้วส่วนใหญ่ไพ่จะไม่ค่อยพูดถึงสักเท่าไหร่นะคะ อืม ก็อยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ รับฟังรับชมนะคะ ในเดือน ในต้นๆเดือนเพื่อนๆอาจจะใช้ความคิดนะคะ มีความคิดความเครียดวิตกกังวลว่าเราทำแบบนั้นแบบนี้จะเป็นยังไงนะ แต่ขอบอกเลยว่าให้คุณลงมือทำนะคะ เพราะว่าผลมันมาดีนะ หนึ่งถ้วยก็คือถ้าสมมุติว่าเราติดต่อไปคุยกับเขาไป อ่า มันจะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น แต่ทางนี้ทางนั้นอย่าใช้อารมณ์นะคะ ไพ่บอกว่าอย่าใช้อารมณ์ ค่อยๆพูดคุย ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ อืม สถานการณ์โดยรวมนะคะของชาวราศีกันนะคะ ในเดือนนี้ ก็เพียงแต่ว่าขอให้คุณมีความกล้าหน่อยเท่านั้นเองนะคะ กล้าที่จะทำความรู้จักในคนที่เราชอบนะคะ ถ้าเรานิ่ง ถ้าเราแขวนตัวอยู่แบบนี้ เขาก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ความหวังนะคะ ขอให้มีความหวังนะคะ The Star ขอให้มีความหวังอยู่เสมอ เอ่อ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้เราเพียงแต่เราเปลี่ยนทัศนคตินะคะ อ่า เราอย่าไปคิดให้มันจมดิ่งนะคะ คิดว่าเขาไม่ชอบเราหรอก มันเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าคิดลบ เปลี่ยนความคิดเป็นความคิดบวกนะคะ แล้วสิ่งต่างๆ สิ่งดีๆจะเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งมีมิตรภาพใหม่ๆนะคะ แล้วก็ความรู้สึกดีๆนะคะ มีได้เจอมิตรใหม่ๆ ได้เจอ เอ่อ เป็นการเพิ่ม มีการรู้จักเพื่อนใหม่ๆ คนใหม่ๆนะคะ จะเข้ามาในชีวิตในเดือนนี้เนาะนะคะ อ่า ฝากเพื่อนๆ ชาวราศีกันย์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปหน่อยนะคะ สิ่งใดฟังแล้วดีเก็บเอาไว้ สิ่งใดฟังแล้วไม่ดีปล่อยผ่านไป สุดท้ายเราคือผู้เลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ขอให้ชาวราศีกันย์โชคดีนะคะ แล้วก็ เอ่อ พบเจอคนดีๆ ในสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ